เนาะจ้ะ มีหลายอย่างจ้ะ อย่าง นี่เห็ดเผิ้งดอกบักใหญ่เลยไหมจ๊ะ อุ้ย ดีใจคักพี่น้อง ดีใจคักจ้ะนี่ เห็ดเผิ้งอยู่ป่าใกล้บ้านเนาะ อันนี้เป็นเผิ้งเลือด เห็ดนี่ถ้าเกิดว่าซ้ำ หรือว่าตัด หรือว่าขีดข่วนเนาะจ้ะ มันสิกลายเป็นสีน้ำเงินทันทีเนาะจ้ะ เห็ดนี่ราคาแพงพะนะ หมู่อยู่ คนจีนบอกเนาะจ้ะ เพิ่นขายแพงอยู่จีน เนื้อมันสิแน่นจ้ะ สิแซ่บดี แต่ว่าต้องเฮ็ดให้สุกดี จั่งสิปลอดภัยในการกินเนาะจ้ะ ดอกใหญ่ดีเนาะจ้ะ คนไทยลางเทื่อก็เอิ้นเห็ดแม่มดเนาะจ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษแม่น Scarletina Bolete จ้ะ อีกดอกจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะ อันนี้แม่นเห็ดไข่มุกเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดไข่มุก นี่จ้ะ ถืกแมงกินจ้ะ ถืกแมงกิน ถืกแมงกิน พอได้อยู่จ้ะ สวัสดีจ้า มาย่างเลาะป่าแถวบ้านจ้ะ หูหนูถืกฝนเด้งขึ้นมา ออนซอนคักจ้ะพี่น้องเบิ่ง งามแล้วจ้ะ งามแล้ว นี่ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เก็บเลยเนาะบาดนี้เนาะ หลายอยู่จ้ะ เก็บเลยเนาะ นี่จ้ะ ของก็โผล่มาก็มีจ้ะ ดอกน้อยๆ นี่บ่แน่ใจว่ามันเห็ดอีหยัง เดี๋ยวมันกัน อยู่มืดๆ เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ งามดีเลยจ้ะ สองดอกติดกัน ตาฮัก ตาฮักจ้ะ เห็ดเผิ้งมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง เผิ้งน้อย เห็ดดินเห็ดกออีกนะจ๊ะ นี่สองดอก และสามดอกจ้ะ ขึ้นอีกดอกหนึ่ง ว้าว พี่น้อง ว้าว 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 อีหลีจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เนี่ย ว้าว เบิ่งจ้ะ หูหนูเด้งมากเต็มเลยจ้ะนี่ นี่ หมู่เจ้าเหลือใจนำข่อยบ่จ้ะนี่ เริ่มตั้งหม่องนี้ได้จ้ะ เดี๋ยวเด้อสิพาเบิ่งขึ้นไป นี่จ้ะ ไม้กิ่งเดียวเนาะ พุ้น เห็นบ่จ้ะ พุ้น ไต่ขึ้นไป ขึ้นไป สูงๆ เลยจ้ะพุ้น โอ้ย ตอนซ่อนเงาจ้ะพุ้น เดี๋ยวสิเก็บเนาะ มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดหูหนูนำกัน ขอนเดียวเต็มเลยจ้ะ เริ่มตั้งแต่ของแต่ต่ำๆ จั่งซี้เนาะ โอ้ย ตอนซ่อนค่ะพี่น้อง นี่ นี่ พูนหม่องเป็นตาเหลือใจหลาย มาออนซอนนำข่อยแหน่พี่น้อง ตาเหลือใจบ่ เห็ดหูหนูแหม หลายคักหลายดี หลายคักพี่น้อง โอ้ย เต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้มันฝนนะจ๊ะ แม่นเห็ดหูหนูเก่าเหรอ คิดว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว เต็มมือแล้ว เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บต่อ มาหยุมต่อบัดนี้พี่น้อง นี่ อุ้ย หลายคักจ้ะ นี่สูงแน่จักหน่อย ต้องเย่งเอา ไอ้ยา ไอ้สองกำจ้ะ อีกกำจ้ะ กำนี้ก็สิหมด ก็สิพอนะจ๊ะ เอาบ่ถึงนะ อีสูง ไอ้ยา เอาบ่ถึง ที่สี่จ้ะ กำที่สี่ เห็ดลมจะเห็นมาแต่ไกลเลย แต่ว่าแก่แล้วจ้ะนี่ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ไคแน่ บ่ทันได้แก่หลาย ดอกนี้พอใส่ได้เนาะจ้ะ อันหนึ่ง ว่าหันย่างเหยียบเห็ดลมน้อยสองดอกนี่จ้ะ เพิ่นบ่เห็น เพิ่นย่างเหยียบไปเลย เพิ่นเหลียวหาเบิ่ง เพิ่นเบิ่งแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะ อันนี้ดอกน้อยๆ แต่หากงาม สิเอาดอกน้อยๆ สิเอาอยู่จ้ะ ดอกบานแล้วบ่เอา มีอีกจ้ะ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกบาน สามดอก เจ้าของป่าจ้ะพี่น้อง เป็นตาย้านคัก ยะ เห็ดกระด้างงามงามจ้ะนี่ ดอกน้อยๆ งามคักจ้ะ แต่ว่าอันนี้คนละพันธุ์เลยจ้ะ มันสิพันธุ์ดอกใหญ่ อันนี้สิเป็นพันธุ์ดอกน้อยนะจ๊ะ งามคักจ้ะ เห็ดหล่น เดี๋ยวสิเอาชื่อภาษาอังกฤษให้เนาะจ้ะ เพราะมีคน ที่จริงมีคนบอกนั่นแหละว่ามันคนละพันธุ์เนาะจ้ะ มาบัดนี้จ้ะ สิพาแกงเห็ดหม้อใหญ่ๆ หม้อแรกของปีเนาะจ้ะ อุ้ย เต็มหม้อเลยจ้ะ อันนี้บ่ได้ตัด ลืม เดี๋ยวตัดกัน เป็นเห็ดรวมเนาะจ้ะ มีหลายอย่างจ้ะ อย่างเต็มเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่มาใส่เนาะจ้ะ บัดนี้จ้ะสิเก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเห็ดเนาะจ้ะ เก็บดูหลายพี่น้องเอ้ย ผักใหญ่บ่ทัน แม่นกินดูกว่าหมู่แม่นผักอีตู่กับกะเพราจ้ะ ป่นก็ใส่ สปาเกตตีก็ใส่ ขนาดทอดไข่ก็ใส่พี่น้อง ใส่ไปซุแนว เดี๋ยวสิเอาบักพริกไปเฮ็ดอันนี้นำจ้ะ ไปเฮ็ดน้ำพริกนำเนาะ ตำพริกแซ่บๆ นำ ได้มีบักพริกได้กินแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้สิเอาหลายอยู่จ้ะ สิเฮ็ดเสียดน้ำพริก นี่จ้ะ พอแล้วเนาะ น้ำปลาร้าหมดแล้ว ซิมแล้วเนาะจ้ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวใส่ผักอีตู่หอมๆ นะจ๊ะ แกงเห็ดหม้อแรกของปีนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อจ้า แกงเห็ดถ้วยแรกของปีจ้ะ ฮ้อนๆ แซ่บๆ